ครับชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวนะครับ เมื่อสักครู่นี้ฝนก็กระหน่ำลงมา โอ้ดีใจครับดีใจ หลังจากต้นไม้เราห่อเหี่ยวมาหลายวันนะครับ เรียกว่าเฉากันเลยทีเดียว วันนี้ครับ สดชื่นเลยครับวันนี้ กฐินเทพาครับ ครับรีวิวให้ชมครับมะฮอกกานี ต้นสวยตรง เปล่าตรงมากครับมะฮอกกานี นี่ครับข้าวได้น้ำแล้วครับวันนี้ พาเที่ยวชมสวน นะครับบรรยากาศริมคลองนะครับที่โออีจือ ครับค่ำคืนนี้ก็คงจะ หลับสบายกันนะครับ อากาศดีครับวันนี้อากาศดี นี่ครับกฐินเทพา ร่มเงาอย่างดีครับ10 ปีก็ใช้ได้ นะครับทำเสาทำ กระท่อมนะครับกฐินเทพา ตรงนี้ก็ยางนาพยุง นะครับ มีบรรยากาศหน้าสวนนะครับ อันนี้ปรีดียธรนะครับ นี่กำลังปลูกนะครับปลูก 2-3 วัน นะครับมะกล่ำ ข้างหน้าสวนก็จะเน้นต้นไม้ที่มีดอกนะครับนี่หางนกยูงครับ นี่ครับบรรยากาศ ที่สวน ที่โออีจึงนะครับ สดชื่นครับวันนี้สดชื่นมาก ครับทางนู้นก็อีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศ โน่นนะครับทางอะไรทางโน้นทางสวายจีทางน่าจะกำลังตกอยู่นะครับ ก่อนฝนจะมานี่ก็กำลังเตรียมนะครับว่าจะ สูบน้ำ ฝน